สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง เฟิร์นกินแซบ Channel นะคะ วันนี้เฟิร์นมากินกุ้งสะดุ้งค่ะ ตำกุ้งสะดุ้ง ส้มตำกุ้งสะดุ้งนะคะ กุ้งลวกนิดหน่อย พอเอาเจ้าเอาแจ๊ะ วันนี้มีเด็กมาด้วยค่ะ สวัสดีครับเราลูก
สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
วันนี้ ไม่สบาย
ไม่สบายค่ะ เลยไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่
แต่พี่จะมีไปโรงเรียนนะคะ
เขาว่าไม่ใช่เขาว่าไม่เป็นอะไร
อืม อืม ใส่ปูค่ะ สตอ
เป็น อู้
อุ้ยน้องกินกับแม่ไหมลูก
นี่มะเขือเทศ
หน่อไม้ มะเขือเปราะลูก
อ้าวเหรอ
เออ มะเขือเปราะ อืม
แม่บอกว่ามะเขือย่าบอกว่ามะเขือเทศ
ย่าพูดผิดละมั้ง อันนี้คือใบเหลียงลวก
ตอนหนู ตอนหนูเล็กๆย่าบอกว่ามะเขือเทศ
ใบเหลียง ไม่ใช่ ใบเหลียงลวกค่ะ
หนูกินย่า
อืม เป็นไง อ่ะ นั่งขยับเข้ามาใกล้ๆแม่ อืม สตอ อืม ชะอม ชะอมลวก
กินกุ้งด้วยนะ
เอาไหมน้องเอาไหม
ไม่ค่ะ
แม่ลวกแล้ว
เอ๊ะ
เอาไหมครับ
อืม
อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บดีๆ เก็บ เออ อืม อืม อันนี้ขยะทิ้งนี้ลูก
หวานๆนะ
อืม กินเลย กินเลย ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
ใครชอบก็ทำตามได้เลยนะคะ
ใครชอบก็ทำตามได้เลยนะครับ ทำอะไรอ่ะ ทำส้ม
ทำ
ส้มตำที่แม่ทำเหรอ นี่จ้าทุกคนใบเหลียงลวก ชะอมลวก
นี่อะไรเนี่ย
อืม น้ำส้มตำ
เดี๋ยว
อืม อืม เดี๋ยวแม่เอาออกให้
นี่แหละ
อืม ขนมจีน อืม อยู่ที่ขาแม่ อืม อืมค่อยๆค่อยๆน้องอย่างงัด
เนี่ย
ถ้างัดแล้วมันอันนี้ลูก อืมค่อยๆเป็นน้ำมูกด้วยค่ะทุกคน เมื่อวานเรียนว่ายน้ำ
แล้วขึ้นมาเปิดแอร์
อืมในห้องเขาเปิดแอร์
เย็นเลย
เลยทำให้ไม่สบายเลย อืม
นี่คืออะไรเนี่ย
ปู เอาไหม
ไม่ครับ ข้างในมันเป็นพริกเต็มเลยอะ
อืม กระดองปู อืม เดี๋ยวแม่กินให้ดู ขออนุญาตใช้มือเนาะ นะจะดินนะเพื่อความอรรถรสในการกินนะทุกคน อืม แซ่บ หวานหวาน มันมัน
ตอนที่หนูไปโรงเรียนหนูก็ใช้มือกิน
นะ
แล้วมันก็บอกว่าอย่าใช้มือกินสิ
อืม
ใช้มือกินบอกเอง
อืม กินอยู่ที่บ้านเรากินเองเงี้ยกินกับมือได้ลูกแต่เวลาไปกินอยู่ข้างนอกเราต้องใช้ช้อนนะ จะได้ดูเรียบร้อยแต่นี้แม่กินเองแม่ใช้มือได้ กินให้เขาดูกินให้เพื่อนๆพี่ๆป้าๆเขาดู เนาะไม่น่าเกลียด อืม อืม เช็ดน้ำมูกหน่อย อืมเช็ดนะ เช็ดเออเช็ด อืม
โม่
อืมทำดีๆเช็ดดีๆ อืม อืม น้ำส้มตำ เป็นเหลียงค่ะ
เดินนี่สิ
อืม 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 เหมียว
น้ำมันดับแล้วอ่ะ
อืม
น้ำกระปุก
ระวัง ขยับน้ำไปเดี๋ยวหก อืม
มามานี่ดีกว่า อยู่นี่นะ
อืม แมคโครอยู่แล้ว
ตอนแรกนะปึ้งปึ้งปึ้ง
ข้างบ้านเขาเอาดินมาถมค่ะทุกคน มีแมคโครมาทำงาน มีรถสิบล้อวิ่งดินอยู่ เสียงดังมาก อันนี้เงียบไปแล้ว
เอากินไปแล้ว
อืม
รัก เนี่ย เมื่อวานอ่ะ
อืม
ป้าพาเดินไปด้วยนะ
เออฮะ
เดินเล่นได้ด้วยนะแม่
อืม เดี๋ยวเย็นๆไปไหมแม่พาไป
ไปนี่เขาป้าไปเดินเล่นกับหนูไม่เป็นไร
อืม อันนี้รถใครอะ รถใคร
แล้วจิวลุงไปซื้อมาตินเฟอร์เขาแถมมาให้อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ ลุงลุงลุงตอนนั้นลุงลุงลงไปซื้อแล้วเขาแล้วลุงขึ้นมาบนลุงบอกว่าเขาแถมมาให้
เหรอ
ส่วนที่เหลืออันนี้เป็นลานคันเดียวส่วนที่เหลือ
หืม
คันนี้เป็นลาน
อ๋อเป็นลานใช่ไหม
แต่ว่าคันอื่นไม่เป็นลาน
อืม
เป็นล้ออย่างเดียว ล้อแต่แล้วก็ใช้โฟร์แต่คันนั้นไม่ไม่มีลานแต่คันนั้นมีลาน
อืม
มีลานหรือมีลาน
หน่อไม้เหลืองๆค่ะ เมื่อวานเฟิร์นไปตัดมา
แม่ หนูบอกว่ามีลาน
อืม ต้องให้ ต้องพูดกับเขา
บอกว่ามีลาน
โอเค มีหลาน
มีลานคือแค่ออปติมัสไง
อ๋อ แม่ไม่รู้จัก
ออปติมัสมันมีหลานมันตัวเล็กแต่ออปติมัสยังขึ้นไม่ได้
อืมอืม แม่ไม่รู้จักแม่แม่ดูหนัง
ใช่แม่ทำ
อันนี้หน่อไม้เนี่ยเฟิร์นไปตัดเมื่อวาน
แม่ทำงาน
ตัดเมื่อวานใหม่ๆเลยทุกคน เป็นแขนงมา
เป็นสีเหลืองเลยนะ
อืม มาต้ม
อืม
สวยๆ
อืม
เอาไหมมันคลุกมันคลุกส้มตำหน่อยแล้วนะอันนี้มันเป็นเส้นอันนี้มันเป็นเส้นของแม่นะเส้นแห้ง ลองกินดูลองกินดู ลองกินดูคลุกคลุกปลาร้าหน่อยหน่อยเผ็ดเผ็ด เผ็ดนิดนึง
เหมือนทำเลอปี้เลย
อืม
วันจะเป็นขี้แล้วแม่
ทุกคนส้มตำของเฟิร์นไม่มีไอ้นี่ มะเขือเทศ
แต่ตอนเด็กๆย่าบอกว่ามะเขือเทศ
อืม
ย่าน่าจะ ใส่ย่ามองผิด
ย่าเอาของแม่ไปทิ้งแล้วแม่ไม่เก็บ
อะไร
หืม
อะไร
มะเขือเทศ
นี่ไง โอ้ มันมี
ปูอร่อย
มันมีส่วนสีเขียวๆเหมือนรูปร่างเหมือนไก่แล้วมันก็มี เหลี่ยม
อืม
ๆนี่เสียง
ปูอันเนี้ยเป็นปูสดค่ะทุกคน เป็นปูจืดแล้วแม่ก็ไปซื้อมาแล้วแม่ก็เอามาดองเอง
จ้า ชื่อนี่คืออะไรเนี่ยก้ามปูเหรอ
อืมนะ
ไม่ค่ะ
<laughs> อ้าว อืม อืม
ไม่ด้วยนะ
น้องครับ
ครับ
มาเนื้อ มานั่งข้างแม่ จะดำหน่อยค่ะทุกคนตอนปิดเทอมเที่ยวส่งเอ ทะเลทะเล ตากแดดเล่นน้ำ ดำเลย
ดำ
น้องคิดว่าน้องดำไหมลูก
ดำ
ดำไหม
ตอนน้ำสระหนาวที่โรงเรียนน้ำสระหนาวพอๆกับแอร์เลย
อืม อืม
เปิดแอร์จนถึงเย็น เชื่อ
อืมหนูว่าแม่
ตัวสั่นเลย แม่หนูตัวสั่นเลยอ่ะ
แม่ว่าหนูจะไม่สบายมากกว่ามันเลยทำให้หนูป่วย ตัวร้อน ไข้สูงค่ะเมื่อคืนให้กินยา ให้กินยาไปก็ดีขึ้น
เมื่อคืนเมื่อคืนหนูนอนตื่นหลับตื่นหลับ
เพราะน้องตัวร้อนไง
เอาแต่ตื่นหลับตื่นหลับตื่นหลับ
เออน้องตัวร้อนแม่ก็เลยป้อนยาเช็ดไม่ได้เช็ดตัวด้วยป้อนยาแล้วติดแผ่นเจล
ถึงเชไม่ได้ถึงไข้
อืม แล้วเขาก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นละ
ตอนที่อยู่โรงเรียนมันปวดหัวมากๆเลย
พี่เกียจเรียนหรือเปล่า
ไม่ พอพอมันเริ่มเย็นหนูก็เริ่มหนูก็เริ่มปวดหัวแล้วอะ
อืม
ที่โรงเรียนอะ
ทีหลังหนูบอก teacher นะลูก บอกกับ teacher เขาว่า หนูปวดหัวให้แม่มารับหนูได้ไหมอย่างเงี้ย
แม่กินจระเข้ไหม
<laughs> กินผักอร่อยกว่า
อืม อืม
กินข้าวกับตาตินแซ่บแซ่บ
อืม เอา
เผ็ดเหรอลูก
ว่า
อืม ชะอมก็ตัดเองนะคะต้นที่บ้าน มาอันเนี้ยทุกคนตอนนี้ผักกำลังงามเพราะว่ามันฝนมันตกเนาะจากที่แล้งมานานมาก
ผักเต็มเลยนะ
อืมผักแม่ปลูกเองไหม
ปลูกหนูว่าปลูกกับย่ากับแม่ปลูกเอง
อย่าอันนี้มันเสียงดังลูกนะมันเข้าไมค์แล้วเสียงมันจะดัง เพราะแม่ชอบกินผักบ้านๆแม่ไม่ชอบกินผักซื้อสักเท่าไหร่ ชอบนะคะแต่ว่า ชอบกินผักบ้านๆมากกว่า
มา
อันเนี้ยแม่ไปเอ่อครับลูก แม่ต้มไอ้นี่ไปด้วยเฟิร์นต้ม
อืม
ต้มบุกหยอง ไว้ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัก
ขอกินบ้างสิ
บ้านแม่เรียก
ต้นบุกเหรอ
อืมบุกเตี้ยง ลำอีลอก อืมขยับเข้ามาลูก ขยับเข้ามา อืม ลูกอยากกินด้วย ซดน้ำ อร่อยค่ะ อืมกินดีๆ อืม แซ่บ
ว้า นี่เลย
ต้มต้มใส่ใบมะขามอ่อน
ไปตักเมื่อกี้เลยนะ ครับ
อืมแม่ส่งมาให้
ฮะ
ยาย
ยายส่งมาให้อ่ะ
อืม คนชอบกินค่ะทุกคน อืม
แม่ตอนที่ไปบ้านยายพาพาไปดูเสาที่ที่มันที่พายุมันพัดบ้านแม่ตอนเด็กๆด้วยนะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ดิ
มันจะหมิ่นไหมอ่ะ
อืม กี่ปีแล้วอ่ะตั้งแต่แม่เกิดอ่ะ แม่สองขวบอ่ะ มันมันไม่เหม็นอะไรแล้วลูก
หนูกลัวเหม็นหมู
อืมอ๋อ เหม็นหมูเหม็นวัวแม่เหรอ
ได้ ใส่แมสไปดีไหม
จะตินเหม็นแล้วลูก
ใช่เหม็นเหม็นแค่จะหายใจไม่ออก
<laughs> ที่บ้านเฟิร์นเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูค่ะจะตินเขาจะเหม็น
กลัวมันมันอึกเหรอ
มันอึสิ เราเลี้ยงมันเราให้อาหารมัน
โอ้ย จะโดนแล้วเนี่ย
อืม
ดูดิสิ
อืม
แรงพัดจับเบิก
อ๋อ ถ้ามีเพื่อนกินก็น่าจะอร่อยกว่านี้ นี่ถ้าเจ๊ไม่เห็นนะ เจ๊งอแงแน่นอน เขาอยากถ่ายคลิปด้วยค่ะ จะมีกินส้มตำเก่งมาก กินส้มตำเก่งมากทุกคนกินเผ็ดเก่ง กินส้มตำเก่ง
เวลาไปร้านกับข้าวแล้วมีส้มตำเจ๊จะสั่งตลอดเลย
อ่า อืม ขยับเข้ามา
สั่งหนึ่งจานมั่งสั่งสองจานมั่งอ่ะ เห็นส้มเห็นส้มตำไม่ได้เลยต้องกินตลอดเลย
อืม
อืม
เจ๊ชอบกินเหมือนใคร
มันแม่เหรอ
อืม จะกินว่าไหม
ว่า นี่คือน้ำอะไรอ่ะ
ว่าเจ๊ชอบกินไหม น้ำส้มตำ
อืม
เอาปะ
ไม่ครับใช่
อันนี้เขาก็กินได้นะคะ อืม จะกินได้ ไม่เผ็ดมาก กุ้ง
อืม
หืม อืม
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 ไม่หนูสงสัย
อืม
หนูสงสัยจังทำไมถึงหลังคาครัวเรามันเป็นแบบนั้นน่ะ
เป็นแบบไหนอะลูก
นั่นน่ะ ตรงนั้น
หืม
ตรงนู้นตรงนั้นเอาไปตรงนั้น ทำไมมันเป็นแบบปิดปิดอ่ะ
เป็นฝ้าหลุมลูก เป็นฝ้า เป็นฝ้า
ปู่ทำกับดักเหรอ
ไม่ใช่
ปู่บอกว่าปู่ทำกับดัก
มันเป็นฝ้าเรียบ เป็นฝ้าหลุม เป็นฝ้าตกแต่งเขา อืม อ่อนๆเลยค่ะ
อืม
ใบเลี่ยง
ฮ่า
นายปูที่ใบเลี่ยง
เจ๊เป็นคนเจ๊เป็นคนใต้แต่กลับพูดอีสานอย่างนั้น
ใช่
เจ๊
นี่ลองพูด ลองลองพูดที่ใบเลี่ยง
ไปเลี้ยง
อืม ยายต้องมาหา
ยายส่งมาให้
ยาย
ยาย
อืม จง
ส่ง
มาหาย
มาหาย
อืม อืม
เจ๊พูด อีพ่ออีแม่อีหล่ะ
อืม
พี่กับแม่เจ๊พูดอย่างนี้
อืม เอ๊ะ เจ๊ชอบภาษาอีสาน มันแรงบัน ทำดีๆดิ น่ะมีคนมองเราอยู่เราไปแลบลิ้นอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงกินเข้าไปมันกินหอยเลย
ก็น้องไปแลบลิ้นใส่ทำไมอะ
กินเหมือนกินหอยขมเลย
รู้จักหอยขมมะ
รู้จัก
ไป ไป พอแล้วมันเวลามันเลยละอ่ะสวัสดีครับก่อน
ไหนครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกับจัสตินใหม่
กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับ